ดู ครั้งที่หนึ่งตัด ใบ ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆดูดิ ตัดเตี้ยวไหนเนี่ยไม่รู้ใบอะไรมันขึ้นมาอีกโอ้นี่ขนาดพ่นยาแล้วนะนี่ ดูดิ มันตายแต่หญ้าอะไรมันใบอ่อนๆมันตายแต่ไอ้นี่ เนี่ยมันเรียกว่า หญ้าอะไรนะนี่โดงมันแบบนี้นี่เห็นไหมนี่ โดงมันนี่ หญ้าอะไรมันตายยากนะ ดูเต็มขึ้นมาใหม่อีก ยังไม่เกนี่ดู เรียกว่าดอกกระจายดูดิข้าวเยอะเลย ข้าวก็มี ข้าวก็พอดีไม่หนาไม่บางแต่มัน ไม่ค่อยเตะโกมันเตะโกไม่ได้เพราะหญ้ามัน เต็มไปหมดเห็นไหมเนี่ย เต็มหมดเลยแล้ว ตัดเลย ครั้งที่หนึ่งนะนี่ดู แต่ยังมาอีกเยอะละ ไม่รู้หญ้าอะไรนี่ดูหญ้าแบบนี้ เห็นไหมนี่ โดก ก็เรียกหญ้าอะไร นี่โดกมัน เรียกหญ้าอะไรนี่แบบนี้ ดู โอ้ ดู มันขึ้นเต็มเลยมันขึ้นมาใหม่ พ่นยาแล้วนะนี่พ่นยาแล้วในมันไม่กระทบกระเทือนเลย ไม่ตายเลยมันขึ้นมาอีกเป็นพุ่มพุ่มมันขึ้นมาเป็นกอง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 เห็นไหมโดกสังเกตดู ขึ้นมา แย่ง พื้นที่ข้าวจนไม่แตกโกไม่ได้นะนี่ เลย เรดเลยมา กวาดเรียบอีกแล้วนี่ตัดครั้งที่สองเห็นไหมตัดแล้วนี่ ได้ แปลงหนึ่งแล้ว ตัดครั้งที่สองนะนี่เอาให้ถึงดินเลยตัดต้นเนาะไม่ใช่ตัดใบนะนี่ ตัดต้นเลยแหละ ตัดต้นเลยแหละแล้วลองดูครั้งที่สองแล้วนะ มันจะมาอีกไหมยา ขนาดพ่นยาแล้วยังมันนี่ตัด อยู่นี่ อ่ะ ตัดเสร็จเมื่อกี้นี่แต่ ตอนตัดไม่ได้ถ่ายเพราะไม่มีมือกลองจะถ่ายให้ เห็นไหมนี่ ข้าวก็ ติดไหม ต่อข้าวก็ยังเยอะนะเห็นไหมสเกตดูข้าวเยอะแต่มัน นี่นะ แต่หญ้ามันขึ้นเต็ม นั่นเอา ยามาพ่นแล้วมาฉีดมาพ่นแล้วก็ยัง ยังไม่ตาย ต้องปราบแบบนี้อีกครั้งที่สองครั้งที่สองลองดู มันจะเห็นผลไหมมันจะ ขึ้นไหมข้าวอ่ะครั้งที่สองแล้วถ้าไม่ได้ผล เอารถไถมาไถกลบทิ้งไปเลย แบบง่ายๆตัวไร ว่าจะใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็ หญ้าเต็ม ถ้าใส่นี่ มันจะ ขึ้นเร็วกว่าข้าวอีกมันต้องตัดก่อนตัดให้มันนั่นแล้วค่อยใส่ปุ๋ย เอาใบให้มันอยู่นี่แหละให้ไหม ลองดูโอ้ เดี๋ยวนะไปดูทางโน้นอีก ที่เพิ่งตัดใหม่ๆนะไปดูเลย ไปดูทางโน้น ไปดู ใบหญ้าใบอะไร อยู่ ดูใบหญ้าเลยเอาดูเลยไปดู ดูเลย ดูดิปีนี้มันยังไง มีแต่หญ้าเต็ม ท้องทุ่งนาหมดเลยดู โอ้ มันออก เห็นเรื่องเหลืองจุดเหลืองนั่นเนี่ยก็มีแต่ดอกหญ้าละจุดเหลืองจุดแดงๆนี่ นี่ตัดครั้งที่หนึ่งนะอย่าง นี้ไปดูที่ตัด เมื่อกี้นี่ ตอนนี้ดอกอาหญ้าอะไรนี่มันต้นมัน เนี่ยดูนะ เห็นไหม นี่มันกองมันมีแต่หญ้านี่กองอย่างนี้ นี่ ใบมันเห็นไหม เอ๊ะมันเรียกหญ้าอะไร มันไม่ใช่ นี่ มัน <laughs> เหมือนหวานเลยแหละมันเหมือนหวาน เม็ดเมล็ดมันเลยเนี่ยดู มันมีแต่หญ้าเต็มไปเลยเห็นไหมนี่ ใบนั้นใบไม่ใช่ใบข้าว ตัดแล้วนี่ มีแต่หญ้าเลยเดี๋ยว มาอาทิตย์หนึ่งจะมาดู มันจะ ได้ผลไหม ตัดออกหมดเลยนี่ เห็นไหม นี่ใบข้าวเห็นนิดเดียวตรงนี้ เฮ้ยนี่ก็มีแต่ใบหญ้าใบหญ้าหญ้าอะไรหญ้าอะไรนี่เป็นโดมันแบบนี้นี่ดูนี่ลักษณะ ดูต้นมัน ต้องตัด ถ้าไม่ตัดมันจะ มันแน่นเลยมันเกิดแน่นเต็ม ข้าวเต็มอะไรทำให้ข้าวล้มขึ้นไม่ ทำให้ตัดข้าวไม่ขึ้นไม่ได้เลยล้มแล้ว มันจะงอกขึ้นไม่ได้เลยมันเออัด เลยแหละนี่ โอ้ หญ้าเฮ้ยมันเกิดมานี่ ดู เนี่ยมันตัด ลองดู ตัดครั้งที่สองนี่ ถ้าไม่ตัดเนาะมันมีแต่หญ้ามาเต็มเลย พ่นยาแล้วไม่ตาย ไม่ตายดูนี่ลักษณะนี้นี่ไอ้ดาวกระจายนี่มันยังเกือบตายดาวกระจายเกือบตายเห็นไหมนี่ ดาวกระจายมันยิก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 อยู่นี่ใบมันก็พ่นยานี่พ่นยาโดนตรงนี้ ฉีดยาแล้วก็นี่เห็นไหมดาวกระจายก็ยังยิกงออยู่ นี่เห็นไหมนี่ยิงใบมันแบบนี้เลยยิงใบมันแต่ไอ้ต้นนี่ยิง ต้นอะไรนี่ หญ้าอะไรนี่มันโดก ลักษณะต้นมันนี่ ก็ว่าพ่นง่ายนะ ง่ายแต่มันเยอะเยอะเกิน ฉีดยังไงก็มัน ไม่ตาย มัน ยิ่ง เยอะยิ่ง มันจะไปพันต้นข้าวจนล้มเลย <laughs> พันต้นข้าวจนเต็มไปหมดต้องตัดออก ตัดออกเลย ครับผมแค่นี้แหละถ่ายให้ดูเลยครับผมเดี๋ยวรอดู ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆหรือ ประมาณ2 อาทิตย์เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกแล้วครับผม ก็ติดตามดูมันจะได้ผลมันจะ ข้าวมันจะ ขึ้นมา เยอะไหมเต็มไหม ติดตามดูนะครับผมแค่นี้แหละครับ สวัสดี